เปิดโลกด้วยเสียง ห้องสมุดแห่งอนาคต by richlyquotes คำคมคนมีตังค์
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สำหรับคนรักการพัฒนาตัวเองครับ วันนี้อยู่กับผมนัท richlyquotes หลังจากผมออกมา2เทปวันนี้ขออนุญาตรันเทปแบบไม่เป็นทางการมากนักนะครับ เพราะว่าอยากให้รู้สึกเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง ดังนั้นแบบชิวๆแล้วกันนะครับ หัวข้อที่โดนใจผมมากจนอยากจะนำมาแบ่งปันในวันนี้ก็คือทำไมคนรวยจึงตื่นเช้า ใครที่นอนดึกตื่นสายหรือตื่นสายนอนดึก ลองฟังดูนะครับ คุณอาจจะคิดว่ามันคือหัวข้อที่ฟังดูงั้นๆไม่น่าจะมีอะไร แต่ผมค้นพบหลังจากการที่ได้ลองทำการบ้านมาดูหลายวีค ในที่สุดผมก็พบว่าการนอนตื่นเช้า มันมีอะไรมากกว่านั้นครับ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนอย่างเช่นบิล เกตส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft โอปราห์ วินฟรีพิธีกรและเจ้าของช่องทีวีชื่อดัง ทิมคุก CEO คนปัจจุบันของ Apple ริชาร์ด แบรนสัน เจ้าของสายการบินและธุรกิจอีกมากมาย มิเชล โอบามา ภรรยาของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ฮาวเวิร์ด ชูลส์ CEO Starbucks และอีกหลายคนที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แต่ถ้าใครที่รู้นอกจากนี้สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ฟังอยู่จะได้ไปอ่านเพิ่มเติมกัน คำถามคือทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ถึงต้องตื่นเช้า หลายๆคนอาจจะคิดว่าก็จะได้มีเวลาต่อวันมากขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรมากขึ้น ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการเอาชนะตัวเอง คำสั้นๆนี้แหละครับก็คือ Key of Success คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่ขอให้เชื่อในคนที่ประสบความสำเร็จและตื่นเช้าเหล่านี้ครับสำหรับคนที่ตื่นสายมาตลอดชีวิตอย่างผม การตื่นนอนแต่เช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากและก็ทรมานมากๆครับ ดังนั้นการตื่นเช้าในทุกๆวันนี้มันคือการเอาชนะตัวเองครับ สตีฟ ฟาบลีนาได้กล่าวไว้ว่า 1 ชั่วโมงแรกหลังจากการตื่นนอนคือหางเสือของวันวันนั้น หมายถึงอะไรครับ เขาพยายามจะสื่อว่าถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณรู้สึกขี้เกียจไม่อยากตื่น อยากนอนต่อ ยอมแพ้เซ็งหงุดหงิด ใน1ชั่วโมงแรกไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะนำพาชีวิตคุณให้ลบในตลอดทั้งวัน ซึ่งมันจะตรงกันข้าม ถ้าเกิดคุณตื่นนอนมาแล้วใช้เวลา1ชั่วโมงแรกให้เกิดประโยชน์ และมีคุณค่าต่อตัวเองมากที่สุด มันจะส่งผลให้ตลอดทั้งวันของคุณมีประสิทธิภาพมากๆ ดังนั้นหากคุณชนะตัวเองด้วยการตื่นเช้า เท่ากับว่าวินาทีแรกที่คุณลืมตา คุณได้ใช้วินาทีแรกไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ หากคุณต้องการเปลี่ยนตัวเอง คุณต้องเต็มใจทำบางสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเป็นอันดับแรกครับ การที่คุณชนะตัวเองในวินาทีแรกของวันใหม่ มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณครับ นอกจากตื่นเช้าแล้ว สิ่งที่คุณต้องใส่ใจก็คือการคิดบวก อีลอน มัสก์เคยบอกไว้ชัดเจนว่า ถ้าคุณคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี มันจะออกมาดี แต่ถ้าคุณคิดว่ามันแย่มันก็จะออกมาโคตรแย่ ดังนั้นเติมพลังบวกให้ตัวเองในทุกๆเช้าหลังตื่นนอน คือกุญแจสำคัญที่ทำให้คนสองคนแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะตื่นเช้าได้ล่ะ ผมมีทริคมาฝากครับ มันใช้ได้จริง เพราะจากนกฮูกอย่างผมยังกลับเป็นไก่ขันตอนตี 5ได้ ผมคิดว่าพวกคุณก็ต้องทำได้ครับ เพราะเราก็คนเหมือนกัน ผมสรุปง่ายๆมา 5 เทคนิคให้นะครับ ข้อ 1 หยิบกระดาษ A4 มาครับ แล้วเขียนว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นเช้ากี่โมง เขียนลงไปครับ แล้วมองที่คำคำนั้น แล้วพูดในสิ่งที่เขียน สิ่งนี้เราเรียกว่า commitment ให้กับตัวเองครับ คือคำสัญญาที่เราให้กับตัวเองก่อนนอน ในหนังสือ Miracle Morning ได้บอกไว้ว่า ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายในคืนก่อนที่เรานอนครับ ดังนั้นการที่คุณบอกตัวเองว่าคุณจะตื่นเช้าเนี่ยมันเป็นการเขียนลายลักษณ์อักษรว่าจะตื่นเช้า และพูดว่าจะตื่นเช้า มันเป็นการเตือนสติ และบอกตัวเองให้ตื่นเช้าถึง 3 ขั้นตอน คือมันจะดีฟลงไปมากกว่าแค่พูดลอยๆครับ ข้อ 2 นะครับ วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้อง หรือนอกห้องแต่ต้องไม่ไกลเกินไป เพราะเมื่อเสียงปลุกดังขึ้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินนะฮะถ้ามันไกลเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวางไกลเกินเอื้อมแล้วมันไม่ได้ยินเสียงปลุก แล้วก็จะไปทำงานสายก็อย่ามาโทษผมนะครับ เพราะฉะนั้นวางไว้อย่าไกลมากนะฮะผมเตือนแล้วนะครับ การที่คุณต้องลุกจากเตียงไปกด stop ไอ้เจ้านาฬิกาปลุกเนี่ยมันคือการทำให้ร่างกายขยับ หลังจากหยุดมานานหลายชั่วโมงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวจนเกิดพลังงาน สมองจะสั่งการให้คุณมีโอกาสตื่นมากกว่านอนต่อ ข้อ 3 แปรงฟัน อาจจะดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเอาจริงดิถามจริง คือผมจะตอบว่าจริงครับ เพราะว่าหลังจากตื่นนอน 2-3 นาทีแรกเนี่ย สมองยังไม่สามารถสั่งการหรือว่าทำอะไรยากๆได้ 100% ดังนั้นการทำในสิ่งที่ง่ายๆ หรือว่าเคยชิน จะเป็นการดีในการเริ่มต้นวันใหม่ คล้ายๆกับการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะครับ ข้อ 4 นะครับ ดื่มน้ำ คุณไม่ได้ดื่มน้ำมา 6-8 ชั่วโมงแล้ว ถึงตอนนี้คุณควรจะหาน้ำมาดื่มเลยครับ เพื่อชดเชยตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะการขาดน้ำจะทำให้เกิดอาการล้า ดังนั้นทำให้ตัวคุณตื่นด้วยการดื่มน้ำสักแก้ว จะได้ไม่อ่อนล้า จนเป็นผลทำให้เราเนี่ยอยากจะโน้มน้าวตัวเองให้กลับไปนอนต่อ ข้อ 5 ครับ เปลี่ยนชุดออกกำลังกาย จริงอยู่ว่าเราสามารถลุกไปออกกำลังกายได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุด แต่ว่าการที่คุณเปลี่ยนชุดจัดเต็มพร้อมวิ่ง หรือว่าพร้อมที่จะมาทำโยคะตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้ตาของคุณเห็นเสื้อออกกำลังกาย ซึ่งส่งผลให้สมองของคุณรู้หน้าที่ของตัวเอง ณ ตอนนั้นซึ่งก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ลองใช้วิธีผมก็ได้นะครับ ก่อนนอนเตรียมชุดออกกำลังกายเอาไว้เลย ตื่นมาปุ๊บ เห็นปั๊บ เราจะได้รู้เองว่า อ๋อ เฮ้ย วันนี้เราต้องออกกำลังกายนี่นา เราต้องไปวิ่งนะ เราต้องไปโยคะ ต้องไปฟิตเนส นะฮะ หากเรารู้สึกขี้เกียจแต่บังเอิญเราเห็นชุด เราจะรู้สึกว่า เราจะต้องรู้สึกเป็นคนขี้แพ้แน่ๆเลย ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดแล้วออกไปวิ่ง ดังนั้นเสื้อผ้ากางเกง ชุดออกกำลังกายเนี่ยสำคัญนะครับ หรือใครจะเอาอีกวิธีหนึ่งของผมไปใช้ก็ได้นะครับ คือหนักข้อเข้าเนี่ยผมก็นอนทั้งชุดกีฬาเลยนะครับ คืออาบน้ำเสร็จก่อนเข้านอนในชุดนอนก็คือชุดกีฬาเป็นเสื้อวิ่งเลย คือตื่นมาก็สามารถเดินออกจากบ้านใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งได้เลย อย่างนี้ก็ได้นะครับ และนี่คือ 5 เทคนิคง่ายๆ ที่ผมใช้ในการตื่นเช้า หากคุณอยากเริ่มต้นตื่นแต่เช้า ผมกล้าบอกได้เลยว่า ไม่มีวันไหนจะดีไปมากกว่าวันพรุ่งนี้แล้วครับ ผมแนะนำให้คุณเดินไปตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบ มันยากในเช้าแรกเสมอครับ แต่เชื่อเถอะว่าเช้าต่อๆไปมันจะง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะ ดังนั้นผมอยากจะ challenge นะครับ ให้ทุกคนได้ลองเอาชนะตัวเอง ในวินาทีแรกของวันใหม่ดูนะครับ ลองทำดูครับ ผมรู้คุณทำได้ ส่วนใครที่ทำแล้วหรือว่ากำลังเริ่มจะทำนะครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ มา commitment ในการตื่นเช้าในคอมเมนต์ด้วยกันนะครับ เราจะได้มีสัญญาใจกัน เวลาคุณจะตื่นสายจะได้คิดถึง Richlyquotes นะครับ เผื่อว่าคุณจะตื่นเช้าขึ้น มีเวลามากขึ้น ใช้ชีวิตได้มีคุณค่าที่มากขึ้นครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หากคุณชอบก็อย่าลืมกดบล็อก เฮ้ย กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อย่ากดบล็อกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ จากพวกเรานะครับ และเช่นเคยครับ อย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆ